ลูกสาวหัวหน้าจะให้ทอง ลูกสาวหัวหน้าจะให้ทองให้เงิน ลูกสาวหัวหน้าจะให้ทอง
อืม
ให้เงิน
เป็นอะไรเนี่ยแม่ นี่ร้องเพลงตั้งแต่หัววันเลยดูมีความสุขมากเลย
แม่ฝันว่าแกจะได้แต่งงานด้วยนะบอกมาสิแกทำให้ฝันเป็นจริงได้หรือยังล่ะฮะ
โอ้ แม่พูดถึงการแต่งงานอีกแล้วอ่ะแม่แกคิดถึงเรื่องอื่นบ้างไหมเนี่ยฮะ
ไม่
วันนี้เนี่ย ผมจะบอกข่าวดีให้เตรียมชมลูกแม่ได้เลยนะ
บอกมาสิอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนแกจีบชราวนีได้แล้วสินะใช่ไหมฉันจะไปบอกคุณกิริตแล้วบอกว่ารีบนัดวันมั่นเลยอ๋อเดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนนะเดี๋ยวมา
อืม แม่เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหนล่ะเดี๋ยวไก่ตื่นหมดหรอกนะมันเป็นเรื่องของความรักเราต้องทำไปทีละขั้นทีละขั้นเป็น step by step เลยอ่ะ
บอกมาสิว่าแกเนี่ยยืนอยู่ขั้นไหนแล้วล่ะ
แม่
ไง
ผมจะไปเจอเธอมา
ว่าไงนะ โอ้ลูกแม่เก่งมาก
นี่ ผมขอบอกเลยนะ เธอเป็นคนดีมากดีสุดๆเลยเป็นสาวเนี่ยที่เหมาะ กับผม มากๆเลยอ่ะ
บอกแล้วไงแต่ลูกแม่บอกมาว่าเธอเป็นยังไงบ้างฮะ
ทำไมต้องเอาแป้งมาตบหน้าผมเนี่ยแม่เธอคิดถึงอนาคตอะนะ
อนาคตเหรอ
ใช่ เธออยากให้ผมขอทุนไปเรียนอเมริกาและให้เรียนสูงๆอ่ะ
อเมริกา
ใช่แม่
หมายถึงเทพี เสรีภาพสินะ อเมริกาใช่ไหม
ใช่ อ้าวอาชกรัชมีคารฉันจะไปธนาคารพอดี เข้ามาก่อนสิเข้ามาเข้ามาเราไปคุยกันหลังกินชา มา เอาเข้ามาสุโรชนา
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นั่งก่อนนะ อาชู เอาชามาให้แขกหน่อยเร็ว
มาจากธนาคารหรือว่ายังไงล่ะ
มโนฮา อย่าไปที่ธนาคารนะ นายไม่ได้อะไรทั้งนั้น
หมายความว่าไง เอา บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เราถูกยกเลิกเงินเลี้ยงดูหลังเกษียณตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป
มันถูกยกเลิกเหรอ ไม่ มันเป็นไปได้ยังไง
คือว่าสโมสรนั้น ได้ประท้วงขอเพิ่มค่าเลี้ยงดู แต่ว่าเรื่องมันใหญ่เกินไปรัฐบาลก็ไม่ยอม หัวหน้าสโมสรก็ไม่ยอม ทุกอย่างอยู่ในชั้นศาลแล้ว
อะไรนะ
ศาลสั่งยกเลิกเงินเลี้ยงดูจนกว่าจะได้รับคำตัดสินจากลูกขุน นายก็รู้นี่ว่าศาลเนี่ยทำงานยังไงเราทำได้แค่รอก็แค่นั้น
มันผิดนะใช่ไหม เราใช้เวลาทั้งชีวิตทำงานอย่างซื่อสัตย์นะ รัฐบาลทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ
แล้วเราจะว่าใครได้ว่าอะไรผิดอะไรถูก ทุกคนก็ห่วงเห็นแก่ตัวเองทั้งนั้นแหละนะ บ้านฉันอยู่ได้ด้วยเงินฉัน ฉันเลี้ยงดูครอบครัวยังไงต่อละทีนี้
ชาค่ะ
ไม่ละ ไว้วันหลังนะ วันนี้ เราไม่อยากจะกินอะไร เอาละมโนหา เราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอขอตัวก่อนนะเข้าใจไหม ไปละคุณสุโรชนา
ฟังนะ ไม่ต้องห่วง คุณไม่ได้ตัวคนเดียว มีคนเป็นพันคน ที่ต้องเจออะไรเหมือนกับคุณ ที่จะไม่ได้รับเงินหลังจากนี้
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ เงินเดือนวิโนตเนี่ยไม่พอแน่นอนเลย เราไม่อยากจะเอาเงินจากมันจู แล้วเราจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายบ้านยังไง ใช่ ผมยอมรับนะว่า มันไม่ใช่จำนวนที่มันเยอะมากนะ แต่มันก็เป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรง ถ้า ไม่ได้เงินส่วนนั้น เราจะดูแลครอบครัวยังไง
โลกสมัยนี้นะทำงานด้วยความซื่อสัตย์ กลับถูกเอาเปรียบคนชั่วกลับลอยนวลคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดต้องรับเคราะห์ บ้าจริงๆเลย
แม่ แม่ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
ฟังหนูนะคะหนูมีเรื่องที่อยากจะคุยกับแม่
ว่ามาสิ
แม่ให้หนูทำงานนะคะ
อาชู แม่รู้ว่าทำไมแกถึงอยากจะทำงาน แม่ไม่ขัดหรอกว่าแต่ แกน่ะจะทำงานอะไรกัน แล้วแกจะช่วยเราไปอีกนานแค่ไหน แกทำงานบ้านแกเรียนตอนกลางคืนแล้วตอนนี้แกอยากจะรับงานอีก
หนูทำได้ค่ะแม่ แม่ก็รู้ว่ามีผู้หญิงหลายคน ที่ทั้งทำงานทั้งเรียนตอนกลางคืน แล้วหนูเนี่ยก็มีเพื่อนแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แม่ ถ้าหนูถามพวกเธอว่าอยากจะทำงานพวกเธอจะช่วยหนูได้แน่ค่ะ
โอเค ถ้าแกว่างานนั้นแกทำได้ มีอะไรก็บอกแม่มานะ แม่จะคิดให้
สัญญานะคะแม่
โอเค อาชู แกทำเพื่อครอบครัวมาตั้งแต่เด็กๆเกิดเรื่องขนาดนี้ แกยังคิดถึงเราอีก แกนี่มัน อาชู แกนี่มันดีจริงๆเลย
หาคนแบบนายมันยากนะเนี่ย คิดถึงแต่ครอบครัวไม่คิดถึงตัวเองเลย
แล้วใครล่ะที่จะไม่คิดถึงครอบครัว แกก็พูดไปเรื่อย ชีวิตฉันไม่มีอะไรพิเศษตั้งแต่อาชนาจากไป ฉันก็เลยตัดสินใจ ที่จะทำเพื่อครอบครัวเท่านั้นน่ะ โชคชะตาเนี่ยปฏิเสธฉัน ฉันไปขอเงินสินเชื่อ ฉันก็ถูกปฏิเสธ
มันเป็นแบบนั้นแหละ เงินมากขนาดนั้นนายเงินเดือนไม่พอจ่ายหรอกนะ
แล้วจะให้ทำไงเล่า ฉันควรจะลืมฝันที่จะมีโรงรถอย่างนั้นเหรอฉันทำไม่ได้หรอกนะ
ก็ไม่ก็เปลี่ยนแนวคิดซะสิ
หมายความว่าไง
นายเนี่ยก็หาหุ้นส่วนสิ พ่อฉันนะมีธุรกิจมากมายในชื่อฉัน เอกสารพวกนั้นก็มั่นคงเราเอาเอกสารพวกนั้นไปให้บริษัทสินเชื่อให้พวกเขาอนุมัติไง
แล้วฉันจะทำยังไงได้เล่า
มานาฟชื่อที่ขอสินเชื่อคือชื่อฉันแล้วก็นายก็จะมีสิทธิ์ทางกฎหมายด้วยกำไรของนายที่ได้มาก็จ่ายค่าสินเชื่อให้ฉันแล้วคืนเอกสารนั้นให้ฉันมันเป็นไปได้อยู่แล้วนะ
มันจะเป็นไปได้เหรอ
ได้สิ
ฉันขอให้พระเจ้าคุ้มครองเพื่อนที่ดีอย่างนายนะ
นายยอมรับใช่ไหม งั้นเลี้ยงชาฉันสิ
ได้เลย
มานาฟ อาชนามาที่นี่ได้ไง
เธอเรียนตอนค่ำอะนะ
นายไม่ได้คุยกับเธอเหรอ
คือ ฉันลองตอนไหนก็มีปัญหาตลอดเลย ตอนนี้ก็ยังมีอะไรที่ค้างคาหลายอย่างฉันถึงมาอยู่ที่นี่ตอนค่ำๆยังไงเล่า คอยแอบดูหน้าเธอ อย่างน้อยฉันก็ได้เห็นเธอ
สบายดีไหมอาชนา
สบายดี อัญจลี ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษา
ว่ามาสิ
อัญจลี เธอเรียนเกรด9แล้วเธอก็ยังทำงานด้วย ใช่ไหมล่ะ
ใช่ตอนกลางวัน10 โมงถึง6 โมงนะ
อัญจลี คือฉันอยากจะ หางานทำเหมือนเธอ
เธอหาได้แน่
แล้วมันจะเป็นงานแบบไหนล่ะ
ก็มีหลายอย่างให้ทำนะรู้ไหม
อัญจลี หางานให้ฉันหน่อยนะ ฉันต้องการงานมาก แต่ปัญหาก็คือ ฉันไม่รู้จักงานพวกนั้นเลย จะไปหาที่ไหน ปรึกษาใครได้
นี่ไปที่ออฟฟิศฉันนะ พรุ่งนี้ไปเลยหัวหน้าเราน่ะใจดีมาก เขาช่วยเธอได้แน่นอน
ขอบคุณนะอัญจลี พ่อ มันคือหน้าที่นะคะ ซึ่งพ่อทำด้วยความเต็มใจ เลี้ยงครอบครัวมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตอนนี้ถึงตาหนู อย่าปฏิเสธนะคะ เราพยายามไปแล้วจะผิดตรงไหนล่ะคะ
ไม่ลูก สุรชนาบอกลูกเธอหน่อยสิ
พ่อคะ หนูคุยกับแม่แล้ว แล้วแม่ก็ตกลงด้วย
แต่พี่ไม่พร้อม ไม่ใช่สถานการณ์แบบนี้ อาชู แกจะรับงานก็ได้นะ แกจะช่วยแบ่งเบาภาระก็ได้นะ แต่ว่าแก จะต้องเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยทำงาน
ใช่อาชู วินดพูดถูกนะ ตอนนี้ก็ตั้งใจเรียนไปก่อนเถอะ ไว้แกทำงานทีหลังนะ ตอนนี้น่ะสถานการณ์ต่างๆก็ไม่ได้รุนแรงมาก แกทำงานบ้านในตอนเช้า แล้วก็ต้องเรียนในตอนกลางคืนอีก แบบนั้นงานบ้านจะไม่มีใครทำอย่าเพิ่งรับงานเลยนะ
เธอรับแน่ อาชูจะทำงาน และวันนี้เป็นครั้งแรก ที่อาชูจะตัดสินใจที่จะทำอะไรเพื่อตัวเอง ฉันจึงอยากให้ อาชูรับงานนี้ไว้ ที่ผ่านมาทุกคนทำสิ่งที่ตัวเองต้องการใช่ไหม ตอนนี้อาชู ก็จะทำงานแบบนั้นบ้าง ถ้าเธออยากจะหาเงินเข้าบ้าน ฉันก็จะสนับสนุนเธอเต็มที่เลย เรื่องงานบ้าน เดี๋ยวฉันทำเอง ตอนนี้ฉันยังไม่เป็นอะไร สุขภาพฉันดี ฉันทำงานมานาน และฉันก็ทำได้แน่นอน ไม่ต้องห่วง
แม่ หนูจะช่วยแม่ทำงานบ้านถ้าหนูกลับมานะคะ
ไม่ต้อง แกไปเรียนไปทำงานซะ แม่อยากจะเห็นแกเป็นสาวแกร่ง นี่คือขั้นแรกของแกนะ
เธอโกรธเหรอ
เปล่าสักหน่อย ฉันไม่มีสิทธิ์โกรธด้วยซ้ำ อัชวิน ถ้าคุณอยากจะไปถึงสนามบินน่ะทำไมจะต้องมาส่งฉันด้วยน่ะ ฉันไปเองได้ ไม่จำเป็นเลย
รู้นะว่าไปได้อะนะ แต่ถ้าฉันเนี่ยอยากจะใช้เวลาตลอดชีวิตกับเธอแล้วจะว่าอย่างไง
เป็นอะไรไป
อืม โอ้ ไม่นะ
อะไรเหรอ
ยางรั่ว เธอผิดนะ
ฉันเนี่ยนะ
ใครบอกให้เธอหัวเสียแล้ว
เราจะทำยังไงกันดี
เราต้องหาโรงรถใกล้ๆนี้นะ ฉันจะค่อยๆขับรถไปถึงที่นั่นน่ะ ขอโทษนะ เอิม ยางรถผมรั่ว
คือว่าเราซ่อมรถให้ได้แต่เราต้องเปลี่ยนยางก่อนนะครับ
เปลี่ยนเลยแล้วกัน
คือที่จริงแล้วตอนนี้อะไรในโรงรถของผมไม่มีนะ ผมจะต้องสั่งมาก่อนทิ้งรถไว้ที่นี่แล้วผมจะซ่อมให้ทีหลังได้ไหม
ใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ
ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ
ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ฉันต้องรีบไปที่สนามบินด่วนเลยนะ เธอให้ฉันยืมรถจากโรงรถได้ไหมฉันจะจ่ายให้
เออ
หรือจะขับไปส่งฉันก็ได้นะไม่ว่าอะไรเลย
เออ เออ ก็ได้ครับ
ขอบคุณมากนะ
งั้นก็รอผมสักครู่นะครับ
วาชาขอโทษนะที่ต้องใช้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งอะ
ไม่มีปัญหาหรอกฉันนั่งแท็กซี่ก็ได้
ก็ได้ก็ได้ แท็กซี่ ต้อนรับกลับมานะที่รัก
ต้องรอนานไหมล่ะ
ตอนนี้เนี่ยฉันชินกับการรอเมียแล้วล่ะนะ คิดถึงจริงๆนะอุมิ
คิดถึงงั้นเหรอ แล้วทำไมโทรหาแค่วันละ2 ครั้งล่ะฮะ
ผมขอโทษจริงๆนะบริษัทของเราน่ะงานยุ่งมากเลย
ฉันถึงให้อภัยคุณยังไงล่ะ แต่ฉันก็คิดถึงคุณมากนะ ทันทีที่มีโอกาสฉันก็รีบกลับมาหาคุณเลย กลับบ้านกันนะคะ
ได้ไปกันเถอะนะ
ไปกันเถอะ
อืม
นั่นใครนะ
โทษที่ผมไม่ได้บอกนะที่รักเขาช่วยผมไว้มากวันนี้เขาเป็นคนดีมากเลยนะ ตอนผมจะมารับคุณเนี่ยยางรถผมเกิดแตกเนี่ยเขาเลยพามาส่งที่นี่ มันเป็นงานด่วนของผมอ่ะ ผมต้อง รีบมารับเมียผมก่อนสิ ถูกไหมเล่าฮะ
เออ สวัสดีครับ
ใจดีจังเลยนะคะ
นี่1,000 รูปี
นี่มันอะไรกันล่ะครับ
นั่นแหละนะลงบินว่ามันเป็นการเสียสละช่วยเหลืองานของนาย แล้วก็ซ่อมรถให้ด้วย พรุ่งนี้เช้าฉันจะไปรับรถนะแล้วตอนนี้พาเราไปส่งที่บ้านเราก่อนได้ไหม
ได้เลยครับผมไปส่งได้ นี่ครับลุง เจริญเจริญนะ ซาชินนี่ วันดู เอานี่ไป แกจะสอบ final แล้วใช่ไหม พี่เอานี่มาให้แกด้วยนะ
ขอบคุณนะพี่
แล้วของแม่ล่ะ
ของแม่ ครั้งนี้ผมไม่ได้เอาอะไรมาฝากเลย
อืม
เงินมันหมดก่อนนะแล้วก็
อืม
<laughs> นี่ <laughs> ดูสิ
มันเป็นไปได้เหรอที่ผมจะไม่ซื้ออะไรฝากแม่ <laughs> วันนี้น่ะของขวัญชิ้นแรกที่ผมซื้อให้คือของแม่เลย
อ๋อลูกรัก ไหนขอดูหน่อยสิเอาอะไรมาให้ขอเปิดดูหน่อยนะ ว้าวสีสวยมากเลยสาลีเก้าหลาละเนี่ยวัดได้เลยนะแต่ว่าเฉยๆก็วัดได้เลยเนี่ย ฉันคิดว่าฉันจะซื้อสาลีสวยๆไปงานดิวาลีพอดีนะ ลูกชายฉันอ่านใจฉันได้หมดเลยเขาเอาสาลีเก้าหลามาให้ฉัน แล้วแกเนี่ยซื้ออะไรให้ตัวเองบ้าง
ผมมีเสื้อใหม่เยอะแล้วนะ ผมจะซื้อให้ตัวเองทำไมเล่า
เงินหมดใช่ไหมล่ะฮะ แกทำเพื่อเรามากเลยนะ อย่าลืมคิดถึงความสุขของตัวเองด้วยนะลูกมานะ
ตอนผมเห็นแม่ยิ้ม ทุกอย่างสำหรับผม มันก็สดใสขึ้นมาเลย งานดิวลีไหนๆจะดีไปกว่านี้ได้ยังไงกันเล่า
ขอพระเจ้าคุ้มครองแกด้วยนะ